โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในเวลาใน Minecraft Pocket Edition นะอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับการสอนสร้าง บ้านสไตล์สแกนดิเนเวียนนะฮะหลังนี้นั่นแหละ โอเค เราจะมาต่อกับอะไรดีวันนี้จะมาต่อกับหลังคานะฮะ ซึ่งผมว่าวันนี้ผมสร้างหลังคาเสร็จแล้ว ผมจะพัก ผ่อนนิดหน่อยนะ เนื่องจากว่า ไม่อยากเผาผลาญพลังงานมากกว่านี้แล้วนะ โอเคเราจะทำบ้านหลังนี้ให้มันจบนะ แต่ว่าคงจะไม่ใช่จบภายในตอนนี้ อาจจะจบเรื่องหลังคานะครับ ตอนนี้เพราะว่าผมตั้งใจจะทำเรื่องหลังคาเลย ตอนนี้ โอเคครับ ทำแบบนี้นะฮะผม โดยการเอาสแลบมาทำอย่างนี้ไว้ ทำให้บ้าน ตรงเนี้ยมันจะดูเขาเรียกว่าอะไร เรียบง่ายมากขึ้นนะ เริ่มสัมผัสได้ถึงความแหลกแล้วนะ เพราะว่าแมปมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว พอแมปใหญ่ขึ้นปุ๊บก็จะแหลกทันที อ้าว หอยหลอด โอเค พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะเห็นว่าข้างในนี้เราจะทำ ตามระดับนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าคิดว่าข้างบนนี้คงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ข้างบนนี้ยังไงผมก็ปิดเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว ปิดเป็นฝ้าอยู่แล้ว ผมจะไม่มีการ โอ้ย เริ่มแหลกแล้ว แมปเริ่มใหญ่เกินไป วันนี้เป็นตอนที่2ของวันนี้นะครับ ซึ่งผมอยากจะทำบ้านนี้เสร็จไวๆนะ เนื่องจากว่าจะได้ต้องรบกวน เวลาของอย่างอื่นนะฮะ ที่เราจะสอนสร้างตามมาอีกก็ ให้ติดตามเรื่องว่าเป็นอะไรนะฮะ แต่ว่านั่นแหละ ผมจะ จบหลังนี้ให้มันไวที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ เนื่องจากว่า จะได้สร้างหลังอื่นสักทีนะฮะ เสียเวลามากหลังนี้ เนี่ยข้อเสียที่ผมไม่ค่อยอยากจะสร้างบ้านขนาดใหญ่เกินไปอะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไปที่แบบค่อนข้างเปลืองเวลาชีวิตนะฮะ และอย่างหนึ่งคือตอนสอนสร้างเนี่ยก็บางคนแบบเอาจริงๆนะมากกว่าครึ่งเนี่ยยังไงก็สร้างตามไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินไป อีกครึ่งหนึ่งสร้างตามได้นิดนึงครับ แล้วก็ต้องติดปัญหาสักตอนหนึ่งทุกทีที่ผมแบบพลาดไปเพราะว่าเราผมสร้างมันจะเพลินไงแล้วไม่ได้พูดต่อ นะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่มันผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยข้อเสียของการสอนสร้างบ้านอะเพราะว่าถ้าอธิบายไม่ละเอียดรอบหนึ่งปุ๊บก็จบเลย เพราะว่าผมไม่สามารถที่ รีเพย์กลับไปได้นะ ไม่เหมือนการเล่นเกมอื่นๆนะ เคทำแบบนี้ไปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรต่อแล้ว เราจะทำหลังคาให้เสร็จเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองเวลาชีวิต อี แมวร้องอะไรไม่รู้ ช่างมันก่อนนะผมสร้างบ้านก่อน จริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากทำห้องใต้หลังคานี่จะทำได้แบบสบายๆเลย เรียบร้อย แหลกมาก ตรงนี้ค่อยๆขึ้นไปนะ ฝั่งนี้เหมือนกัน คือตอนนี้ผมต้องคิดกันว่าผมจะเอาฝ้าแนวไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากได้ฝ้า คิดว่าผมจะทำแบบนี้เลยดีกว่า สัมผัสได้ถึงพลังงานความแหลก เราจะใช้ควาสเป็นฝ้านะ เพราะว่าฝ้าเป็นสีขาว แป๊บนึงท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ setting แป๊บ เซ็งตรงที่ว่าภาคใหม่ๆนี้ปรับ view range เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ไม่สามารถที่จะปรับได้ว่า เราจะให้ระยะการมองเห็นเท่าไหร่นะ คราวนี้ มันจะปรับให้อัตโนมัติเลย พอปรับให้อัตโนมัติก็ทำให้เครื่องแหลกขึ้นนะครับ โอ เค ตรงนี้ก็ปูฝ้าเสร็จแล้วนะฮะ ห้องนี้ก็ต้องปูเช่นกันนะครับ แต่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมเข้าไปปูกันเอาเองนะ มันใหญ่เกินไป ที่จะมานั่งปูให้ดูทั้งหมดนะฮะ ติดไปก่อนเลย เดี๋ยวผมปูนะฮะ ระดับจะอยู่ประมาณระดับนี้นะฮะ โอเค โอเค ปูเสร็จแล้วนะฮะ ดูดีขึ้นบ้าง โอเคเราเหลือหลังคาต้องไปทำหลังคาให้เสร็จ เราแทบไม่มีรูให้บินออกนะ โอ้ย เหลือหลังคาฝั่งนี้นิดหน่อยนะฮะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวนะตรงนี้ ฝั่งนี้ง่ายกว่าฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเราจะต้องนั่งทำอย่างอื่นด้วย นั่นก็คือต้องมานั่งเชื่อมหลังคาแต่ฝั่งนี้ไม่ต้องฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับโอเค มาถึงฝั่งที่ยากขึ้นหน่อยแล้วกัน ตรงนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยน จริงเราไม่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นบันไดพูดผิด ฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบันได เรียบร้อย สำเร็จแล้วฮะ เราก็ทำข้างบนนี้สำเร็จสักทีนะครับหลังคา ชั้นบนนะชั้นล่างยังมีอีกนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับผม <laughs> รู้สึกเริ่มเหนื่อยเลย โอเคตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะเราก็ใช้แบบ เดิมๆไปนะนั่นคือการ ปิดไปเลยอย่าได้แคร์ ความแหลกเริ่มมาเยือนครับเมื่อเราสร้างบ้านใหญ่เกินไปนะ นี่ก็ทำไว้ก่อน โอ้โห frame rate เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย20ถึงไหมเนี่ย แหลกมากครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะ ตอนตะกี้ยังดีกว่านี้เลยทำไมรู้สึกตอนนี้เริ่ม frame rate drop นี่ขนาดปรับกราฟิกต่ำสุดแล้วนะผมรู้สึกว่าแบบ Minecraft หลังๆนี่กราฟิกมันค่อนข้างจะแบบ ปรับไม่ได้นะฮะ คือมันไม่ได้ปัญหาเรื่องของกราฟิกเลยมันปัญหาของเรื่อง viewland มากกว่า แล้วก็การ render ของโลก เพราะว่าพอ render แล้วทำให้เครื่องมัน lag เนี่ยต้องปรับการ render ให้ระยะมันต่ำลงแต่นี่มันปรับไม่ได้แล้วนะ สมัยก่อนปรับได้ แล้วไม่เฉพาะตอนถ่ายนะเพราะว่าตอนถ่ายแรมจะขึ้นพอสมควร เครื่องผมไม่ได้ขึ้นในไว้เล่นเกมด้วยนะฮะ ไม่ได้แบบโหดขนาดนั้นสเปคมันก็ธรรมดานะ แต่มันก็ถ่ายได้เอางี้ดีกว่า ผมเป็นซูเปอร์อัพจนเกมเมอร์เลยฮะจริงๆคอมก็ใช้ไม่ได้นะตอนนี้ ตรงนี้เราก็ปูไปนะครับ โอเค มุมนี้จะมีไว้ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอเคครับ ฝั่งนี้ เราจะทำการ ปูฝ้า ตรงนี้ก็อย่าได้วันนะครับ ปิดไปเลยนะครับ อย่าไปสนใจมัน โอเค ตรงนี้ทำไงดี ลองใช้วิธีนี้ดีไหมเนี่ย ก็ได้อยู่นะ มันจะดูประหลาดๆก็ตามแต่ โอเคครับ ตรงนี้เรามานั่งปูยาวๆเลยฮะ หลังคาทำยาวๆแบบนี้เลยนะครับผม แต่ยาวๆแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะบังกระจกฝั่งนี้ อ้าว ข้อแม้เยอะชิป โอ้ย แหลกชิปเป่งเลย ตอนนี้รู้สึกแบบ พลังงานแห่งความแหลกนะ ตรงนี้ต้องลดมา1ระดับนะครับ ไม่งั้นจะบังกระจก ก็จะได้อะไรที่มันรูปทรงค่อนข้างที่จะประหลาดๆประมาณนี้นะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เรียบร้อยครับ หลังบ้าน ฝั่งนี้ก็ได้แบบนี้นะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ เราจะทำ เป็น เรียกอะไรดี ทางหน้าบ้านนะ ฝั่งนี้เราจะปิดไปก่อน ทำเหมือนกับที่เราเคยทำมาปกตินะ เราจะต้อง ทำทางเดินตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ทางเดินตรงนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมตรงนี้ ทางเดินที่ว่านี่จะต้องมี ความกว้างพอสมควรนะ เราจะใช้บล็อกอะไรดีนะปัญหา ผมคิดว่าที่ผมคิดไว้นะผมจะใช้เป็นบล็อก stone bricks นะก็ เป็นธรรมดาที่ใช้กันกับทางเดินนะครับ ตอนแรกคือการใช้บล็อกควาร์ตแต่ลืมไปว่าบ้านก็เป็นบล็อกควาร์ตหมดแล้วถ้าเกิดใช้บล็อกควาร์ตเมื่อไหร่ก็จะจบเลย จะกลายเป็นบ้านแห่งควาร์ตทันทีนะซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอเค ได้แล้วนะตรงนี้ หายแหลกแล้วตะกี้แหลกอาจจะเป็นเพราะ ปัญหาเล็กน้อย ถ้าตามหลักความจริงแล้วตรงนี้เป็นศาลาอยู่หน้าบ้านนะแต่ว่าเราเอาออกไปเพราะว่าพื้นที่จำกัดนะ ที่เหลือครับก็ปูพื้นดินนะให้เท่ากับบล็อกที่กำหนดนี้โอเคเดี๋ยวผมปูเสร็จผมกลับมา ลืมบอกท่านผู้ชมตรงนี้เราวางเป็น บล็อก andesite นะฮะตรงนี้ 5x4 ครับแล้วฝั่งนี้ก็วาง4นะไปถึงประตูบ้านเลยเริ่มจากเสานี้ จนไปถึงเสานี้จนไปถึงปลายทางฝั่งนี้นะโอเคที่เหลือปูพื้นเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะโอเค เดี๋ยว เช็คก่อน ข้างที่ปูไปน่าจะบอกไปแล้วเนาะ โอเคผมปูเดินเสร็จแล้วนะคราวหน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันต่อครับตอนนี้เป็นตอนสั้นๆเฉยๆนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันต่อในการสอนสร้างบ้านหลังนี้ครับเราจะจัดการสวนให้เสร็จก่อนนะครับผมจัดการทีเล็กตอนหนึ่งก็จะได้พอดีนะประมาณ6ตอนนะครับผมก็โอเควันนี้ก็จบเพียงนี้ดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ